สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าฤดูหนาวเนาะครับ ภาคเหนือภาคอีสานของเราก็เริ่มหนาวกันแล้ว ก็ให้พี่น้องเพื่อนๆดูแลต้นทุเรียนให้ดีนะครับ ช่วงหน้าหนาวนี่มันจะมีเกิดอาการเป็นใบเหลือง ใบเหลืองใบโลน ต้องให้น้ำสม่ำเสมอนะครับผม เคยให้จังไดก็ให้ตามนั้น มื้อละ 20 ถึง 30 ลิตร ให้ทุกมื้อ แล้วก็เอาพยายามเอาฟางเอาหยังมาคลุมต้นมันนะครับ บ่ให้โคนต้นมันแห้ง ที่ซอยได้คือช่วงหน้าหนาวแล้วก็ช่วงแล้งนี่ก็บ่ให้ต้นมันเหลือง บ่ให้ใบเหลือง บ่ให้ใบโลนครับ ให้ฉีด แนะนำให้ฉีดตัวนี้นะครับ ทางใบ ตัวนี้คือสังกะสีครับ มีธาตุอาหารรอง อาหารเสริม ที่สำคัญซิงค์ครับ เป็นสังกะสี ช่วยให้ต้นทุเรียนบ่เหี่ยวบ่เฉา ใบบ่เหลือง ใบบ่ร่วงครับ ทางดินก็ให้ 4,600 3 ครับผม ตัวนี้ 15 มื้อใส่เทื่อหนึ่ง ตัวนี้ 7 มื้อหรือ 10 มื้อฉีดครั้งหนึ่งครับ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรครับ ถ้าเฮ็ดตามสูตรนี้ต้นทุเรียนก็สิบ่ใบเหลือง ก็สิบ่ใบโลน มันก็สิสดชื่นอยู่ตลอดตามนี้นะครับผม ใครสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0833541561 ครับผม ขอบคุณครับ